เฮลโลควายควาย
ควายภาษาอังกฤษชื่ออะไรครับลูก
Buffalo ฮัลโหล
อืมฮะ
ครับวันนี้เราอยู่กับช่องคิวแอนคุณ Family Show ดูพี่ๆนะ ทูอยู่ไหน เจ้าทูอยู่ไหน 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 อ้าวทุกคน
อ้าวทุกคน
กว่าจะเจอฟาร์มควายโรงเรียนเลี้ยงควายที่ดีนะครับ เหนื่อยมากเลยครับกว่าจะถึง
ใช่ครับอีกนาน
ทางเข้าเขียนว่า3อะไร3 กิโล
3 กิโล อ้าวลืมเลย สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง Q and คุณ Family Show วันนี้เราก็อยู่กันที่โรงเรียนเลี้ยงควายนะครับ
เจ้าปือปลา
เราก็จะเข้าไปดูนะครับว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับ ไปกันเลย
ไปมี
เป็น3 กิโลเมตรใช่ไหมครับคุณแม่
ใช่แล้วครับ
ใช่ค่ะไกลมาก
นะครับ
ครับ
ที่นี่ก็ไม่มีคนเลยนะครับ
เจ้าทูอยู่ไหน เจ้าทูอยู่ไหนช่วยบอกไหมช่วยบอกไหม ช่วยบอก
เจ้าทูอยู่ไหนเจ้าทูอยู่ไหน
เจ้าทูอยู่ไหน
บ้าน หนองตาดังโรงเรียนเลี้ยงควายอำเภอสวนผึ้งจังหวัด อะไร
ราชบุรี
Oh no!
โอ้โหนี่กว่าเราจะมาเจอได้นะฮะรี
ราชบุรี
เดี๋ยวเราไปดูวิถีชาวบ้านจริงๆนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูแผนผังแหล่งผลิตอาหารนะก็คือมีอะไรบ้างเอ่ยพี่คิวครับ มีแปลงทำนา2 ไร่นะฮะลานท่องเที่ยว1 ไร่คอกควาย3 ไร่ เนินปลูกต้นสน นะครับ ที่ตั้งชุดพลังงานแปลงปลูกผักชุดประสานงาน2 ไร่บ่อปลา1 ไร่แปลงมะนาว1 ไร่และมีอาคารประมงและพื้นที่แหล่งน้ำสระธรรมชาติ5 ไร่นะครับโอ้โหเยอะมากเลยแล้วก็มีแปลงผลไม้พื้นที่กรมวิชาการ12 ไร่ โรงปุ๋ยหมักพื้นที่เกษตรต้นตะเคียนดงไผ่ตรงบ่อปลาปลูกต้นผึ้ง บ่อพันธุ์พ่อแม่ปลานิลดำแล้วก็ ต่างๆนะฮะก็คือจะอยู่ในพื้นที่ตามตรงนี้โอ้โหใหญ่มากเลยครับ
ครับ มีควายคือ ควายคุณแล้วก็มีควาย
ควายเผือกนะครับ มีควาย ทั่วไปนะครับ แล้วก็ ดำนา มี ลากล้อเกวียนนะครับ เราก็ไปดูเจ้าควายสีเผือกกันเลยนะครับ
ฮัลโหล
ตามนาข้าวด้วยนะครับ
อันนี้คือวิถีชาวนานะฮะก็คือจะมีการ เตรียมพื้นที่เพาะปลูกนะฮะ
นี่ครับ นี่ แล้วก็มี ต้นข้าวแปลงข้าว
ต้นข้าวเยอะแยะเลยครับ นี่บางทีก็จะโตบางทีก็จะไม่โตครับ ดูดิครับเขาปลูกข้าวเยอะเลยครับ
แล้วก็มีหลายๆต้นด้วยนะครับ
ใช่มีควายด้วยครับ
ดูพี่เขาทำนานะฮะ นู่นดูพี่เขาทำนานะฮะก็คือมีการปลูกข้าวนะครับ
ใช่
อันนี้ก็คือวิถีที่ดำนาจริงนะฮะ
ตามนาจริงของจริงครับ
แล้วก็มีควายอยู่ข้างหลังแล้วก็คือมีแปลงต่างๆนะฮะ
ขนาดทำมนุษย์นะมะ ขนาดทำมนุษย์นั่น
แล้วก็มีผีเสื้อมีแมงปอนะครับ
แมงปอนะครับ
แล้วก็มีแมลง หลายอย่างเลยนะครับแล้วก็
มี ข้าวก็ปลูกข้าวไหม
อันนั้น
นี่คือการลงนาครั้งแรกของเด็กๆนะฮะ ดูดิว่าตาชวดจะสอนการถอนต้นกล้าต้นข้าวยังไงนะครับ
เที่ยวครับ มาอ่ะคุณตาให้สอนยังไงคุณตาสอนดึงยังไง ดึงทีละต้นได้ไงเออให้พี่เขาสอน ดึงทีละต้น
นี่คือการถอนต้นกล้านะฮะเพื่อเอาไปดำ ตัวแปลงที่เราเตรียมกันไว้นะครับ ดึงทีละต้นนะครับลูก
คุณดึงแบบพี่คิวที่นั่งเงี้ยเปียก
ดึงตรงๆดึงตรงๆใช่ครับ
นี่เหรอ
คุณดึงแบบพี่คิวจะไม่เปียกเลย
เราก็ถอนอะไรได้คิวสอนมาได้3ต้นแล้วนะครับ
ยังไม่ถึง
ต้องค่อยๆเอานิ้วค่อยๆเอาเล็บ
อย่างเงี้ย ไม่ต้องดึงตรงก็ได้ดึงเอียงอย่างนี้ก็ได้ เนี่ย
ดึงติดดินเลยครับลูก
ดึงอย่างเงี้ยหนู เนี่ย ได้แล้ว ลายๆก็ ดึงทีละก้อนทีละก้อนอย่างเงี้ย
มาที่นี่ฮะมีโอกาสได้ขี่ควายแล้วก็มีโอกาสได้ถอนต้นกล้านะครับ
เปียกหมดเลยลูก
เพื่อไปดำนานะฮะดำนา
ขายสวย อันนี้ข้าวหอมมะลิ
อ๋อเป็นข้าวหอมมะลิใช่ไหมครับ
ข้าวนิ่มที่สุด
อืม
ข้าวที่เล่นนะ
คุณชอบคุณอยากลงที่โคลนเรื่องของเรื่องอะคุณดิ ถอดให้พี่เขาลูกให้คุณป้าเขาลูก
น้องโคนครับเป็นไงบ้างครับลูก น้องโคนเป็นไงบ้างเอ่ย
สบาย
สนุกไหม
สบายคือเชื่อนะสบาย
ไม่ใช่สบายจริงสบายปลอม
<laughs>
แค่แล้ว
เด็กๆก็จะมีความสุขนะฮะก็คือมีโอกาสได้มาทำนาครั้งแรกในชีวิตนะฮะ มาทำนาที่จังหวัดราชบุรีนะฮะอำเภอสวนผึ้งนะฮะคุณตายังแข็งแรงอยู่เลยนะครับ
ไม่ยอมเอา
อืมฮะ
จากเพชรแดง
กันเรียนรีบนะมั้ง
จากข้ออย่างเงี้ยแล้วก็ จากอย่างเงี้ย นี่ นี่ นี่
น่าดูลุงเขาสอนนะครับลูก
นั่นมันก็ขาดนะ
ไหนชูผลงานนี้คุณลุงสอนเสร็จแล้วใครได้กี่ต้นแล้วครับ
จะเอาสักกล้ามหนึ่งได้หรือเปล่า
อนุคุณโชว์ผลงานหน่อยครับโชว์ผลงานให้คุณพ่อหน่อย สวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะ
ลูก
มันขี่ตัวนี้
โอ้โหขี่เหมือนกันเลย
สวยมากเลย ของคุณอย่าไปยืนใกล้ข้างหลังเขาไม่ให้เดินแล้วใกล้หลังควายเดี๋ยวควายดีด
ทำไม
เดี๋ยวรอนะฮะก็คือรอให้เขาตากแห้งก่อนนะฮะเนื่องจากเขาไปลุยโคลนมานะครับ
ใครได้อาบน้ำมาแล้วนะครับทุกคนต่อครับ นี่ตัวใหญ่มากเลยครับ มันจับ เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
เอาเดิน พี่ขาวเดินหน่อยจับดีๆนะครับลูก
อ่ะเกาะไว้น้องคุณจับด้วยนะครับ เก่งมาก
เดิน
อืม
โอ้ย
เดินหน่อยเดินหน่อย
ไป
อย่าไปตีเขาไม่เอาตีเขานะ
อย่าไปตีพี่อย่าไปตีพี่เขา พี่เขาอิ่มอะพี่ก็เดินไม่ไหว เมื่อไหร่ข้างหน้า พี่เขาไม่อยากเดิน พี่เขาห่วงกินอยู่
แล้ว
ร่วงไม่ป้า
การได้ ไอ้นี่เผื่อเด็กๆเขาดู YouTube เขาจะ ได้มาเที่ยวชมนะฮะอาจจะไกลนิดนึงนะฮะ จาก ตัวอำเภอนะฮะ อันนี้เปิดมานานแล้วใช่ไหมครับ
รวมค่ะ
นานแล้วครับตั้งแต่
เอาห่างตีฉัน
พ. ศ. 2548
เพื่อนที่อยากจะมา แล้วก็ต้องกด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องด้วยนะครับเที่ยวคุณเริ่มอะไรเช้า
ก็มาถึง โรงเรียนควายบ้านหนองตาดั้งนะครับ นี่แล้วก็ มีควายอยู่ตรงนู้น
ทำมา
ควายนี้เราก็ถึงโรงเรียนควาย
ไปเลยครับ บ้าน
หนองตาดั้งแล้วนะครับ
ฉลอง
แล้วเมื่อสักครู่เราก็พาเพื่อนๆไปดูการดำนาแล้วก็ธนาคารควายด้วยแล้วนะครับ แล้วก็มีควายอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะครับ นี่ ตรงนู้นนะครับ มีควายเผือกด้วยครับ มี2ตัวนะครับ
ควายตัวนี้ใช่ไหมลูกที่กำลังเดินไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่เราไป
ใช่แล้วครับ
ถ้างั้นเรา
เห็น ควายทั่วไปหลายตัวเลยใช่ไหมครับ นี่นอนอยู่นะครับ
โอ้โห คราวนี้ก็ ครบเปื้อนเลยครับ
ควายเยอะมากเลยครับ
เปื้อนเท้าเลยครับเลยครับ แต่ก็จะหมดแล้ว จริง
ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนควายแล้วนะฮะ บรรยากาศช่วงที่รอ ของการขี่ควายนะฮะตอนนี้เราก็ดู พี่คิวกับน้องคุณ ดูบรรยากาศของการรอคอยนะฮะไม่น่าเชื่อนะฮะว่าข้างใน ในอำเภอสวนผึ้ง มีสถานที่ที่เหมาะสำหรับการค้นหาจริงๆนะฮะ
มันหลับ
ป้ายเขียนไว้กี่กิโลครับพี่คิว
31 โลครับ
ครับ
พ่อครับ
ครับ
แล้วปลูกข้าวครับ
ปลูกข้าวเดี๋ยวคุณพ่อติดต่อทางราชการก่อนนะฮะ น้องคุณพร้อมสำหรับการขี่ควายเลยใช่ไหมครับลูก
ครับ
พี่คิวแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
ไม่พร้อม
ยังไม่พอทำหน้าไม่พอไม่กิน
อันนี้คือต้นข้าวนะฮะเห็นไหมลมพัดสวายปลิวสว่องเลยค่อนข้างจะสวยงามนะครับบรรยากาศ นี่คือเบื้องหลังหลังจากดำนาเสร็จนะฮะ มอมแมมกันเชียร์